วิวาห์รอบ สอง ยินดีสนั่นจูงมือเข้าวิวาห์รอบสอง ขุมทรัพย์ เคลลี่ ธนะพัฒน์เผยภาพหวาน พลอยไพลิน ภมรมนตรี ห่างสิบปีไร้ปัญหา ดูเหมือนว่าความรักครั้งใหม่ของนักแสดงมากฝีมือเคลลี่ ธนะพัฒน์กับนักธุรกิจสาว พลอยพลอยไพลิน ภมรมนตรีแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาสอง ปี ตอนนี้กำลังไปได้สวย และทั้งคู่เพิ่งควงกันสวมใส่ชุดไทย เข้าเฝ้าขอพรจากสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม หลายคนมองว่าภาพนี้คล้ายกับการแต่งงาน โดยเคลลี่ได้เผยว่าเหมือนภาพแต่งงานแต่จริงๆแล้วคือไปเข้าเฝ้าเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของพลอยและเข้าไปรับพรเท่านั้น ตอนนี้เริ่มคุยเรื่องแต่งงานกันแล้ว ทั้งคู่เห็นตรงกันว่าไม่อยากใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยชอบงานเล็กๆส่วนจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ต้องรอทั้งคู่พร้อม ส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอน เพราะผู้หญิงทุกคนอยากจะมีโมเมนต์แบบนั้น ส่วนเรื่องลูกเป็นไปได้ว่าหลังแต่ง จะไม่มีลูกเอาเป็นว่าด้านแฟนๆก็มารอลุ้นข่าวดีนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยล่าสุดเคลลี่เล่าว่าตนเองยังไม่ทันได้เห็นคอมเมนต์ในโซเชียลแต่เห็นรูปเองแล้ว ยังคุยกันกับฝ่ายหญิงว่าเหมือนมาก ทั้งที่ความจริงแล้ววันนั้นมีโอกาสได้เข้าเฝ้าเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพลอย และเข้าไปรับพรความสิริมงคลเท่านั้นยังแอบเสียดายอยู่ว่าน่าจะพาช่างภาพไปถ่ายดีๆ หากแต่งจริงๆจะได้ไม่ต้องมาถ่ายใหม่ ก่อนจะยอมรับมีพูดคุยเรื่องแต่งงานกันไว้แล้ว ซึ่งเคลลี่และพลอยเห็นตรงกันไม่อยากจัดแบบฟุ่มเฟือย เพราะชอบงานเล็กๆที่อบอุ่นมากกว่าส่วนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ต้องรอความพร้อมทั้งคู่ สำหรับเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเคลลี่คิดว่าต้องเกิดขึ้นก่อนแต่งงานเชื่อผู้หญิงทุกคนคงอยากมีโมเมนต์แบบนั้น ไม่กังวลกับเรื่องอายุว่า หากยิ่งแต่งช้ายิ่งมีลูกยาก ส่วนตัวมองว่ามีหลายปัจจัยต้องคิดหากจะมีลูกเป็นไปได้ว่า หลังแต่งงานจะไม่มีลูกเพราะทั้งคู่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ส่วนของขวัญวันเกิดของแฟนสาว เคลลี่บอกพร้อมเปย์ให้แฟนสาวแล้ว เหลือแค่ให้เขามีเวลาว่างไปเลือกเองความตั้งใจอยากซื้อของที่เขาอยากได้จริงๆ ตอนนี้เฝ้าถามทุกวันจนเกือบทะเลาะกันแล้ว เพราะพลอยงานยุ่งมากจนไม่มีเวลาเลือกของขวัญ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันมากๆ และแม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกันถึงสิบปีก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในชีวิตคู่เลยแม้แต่น้อย หลังจากนี้คงต้องมาตามลุ้นกันต่อไปว่าข่าวดีของทั้งคู่จะมีมาให้เห็นเร็วๆนี้หรือไม่